สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้คุมพาสวบครับ เดี๋ยวอวยมาบ้านเซฟก้องคือเก่าครับพี่น้องครับ บ้านสุขสบาย ตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวอวยมาคือเก่าครับแต่กี้ EP 3ครับ กับมานี่ละนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเขาเพิ่นกำลังงามครับตอนนี้เกี่ยวเขาแล้วครับ บ้านนี้เขามีกิจกรรมครับเซฟก้องเพิ่นว่า มาว่าซั่น สูบปลากิน มาสูบปลาว่าสันอยู่หน้าว่าสันนะครับ สิเป็นจังใดครับพี่น้องคอยติดตามด้วยครับแล้วก็ เฮาสิมีเมนูหยังมาฝากพี่น้องมาต้อนพี่น้องมื้อนี้กะคอยติดตามใน EP นี้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดแล้วครับ อยู่ทงนา เซฟก้องครับมื้อนี้ สาเพิ่นก็กำลังสูบครับ เกือบมาบ่ทันตัวละพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิจังใดน้อมื้อนี้คือได้ชวนมากินไก่คักแท้มื้อนี้
บ่ไกลเคยมาอยู่แล้วบ่เป็นหยัง พุ่น พิกัดเฮา
โอ้พุ่นพี่น้อง สาลุมเพิ่นนี่ ห่วยแม่นผู้ใดนี่คืออ้ามตามอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> มายามใด สราวุธครับ
ครับผม
ผู้คุมสราวุธเพิ่นกลับมา
ฉายาหยังก่อน
อิหยังกูสราวุธดูดอย่างเดียวนี่เนาะ <laughs> ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินม่วนๆนำกันนะ นี่ครับครับพี่น้องเฮาครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ลุงนะครับแล้วก็พี่น้องครับครับผม ฟังได้เซฟกล้อง
ครับ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง หนองตัวนี้ของหนองของผมนี่นะครับคือ เกิดมาจำความได้ก็เห็นหนองตัวนี้เลย นี่คือหนองในตำนานอีหลี
ตั้งแต่ดนละติ
แม่น
น้องตัวนี้
จำความได้
เป็นจกเอาบ่ไอ้จานกล้อง
ก็ แต่ก่อนนี่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ขุด
โอ้ขุดเอาเนาะ
บ่กระจกเฮานี่ล่ะขุดใส่บุ้งกีทิ่ม
คิวหนึ่ง4 บาท
เขาก็มาเขาเอิ้นว่าหยังอะเขาเอิ้นมาลอกขึ้นอีกอยู่ปีหนึ่ง แต่ว่าก็โดนน่ะประมาณ20 ปีที่แล้วอะที่ลอกอะ คือมาขุดให้มันเลิกขึ้นเอาได้ขี้ควายขี้หยังมันขึ้นฝั่ง คิดเบิ่ง
เป็นโพนผุนละติ
แต่ตอนขุดน่ะคือหม้องหันบ่มีต้นไม้เลย ตอนนี้เป็นไงต้นไม้เต็ม คิดว่ามันสิโดนปานใดนะครับหนองโบราณ บักหอยนี่บ่ต้องสืบ เพียบ
หลายดิ
โอ้หลายแห่งบักหอยนี่ จังว่าสายดูดเพิ่น
ได้สายดุด
สายดุดมาจะมาเพื่อหอยอย่างเดียว
มาเพื่อหอยอย่างเดียวโอ้คนมักหอยเนาะเจ้าเนาะ
เตรียมหูดังไว้อยู่ดุดหอย
โอ้ เงือดไหล ใส่เราไปใส่เราโอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ
เนี่ยกำลังเรียนมากก็เลยก็เลยก็เลย
โอ้พี่น้องครับ
ปลาไหลก็มีฝุ่นปลาไหลไง
บ่ได้ให้อาหารปลาได้บ่
ห่วยเป็นจังไดเนาะปลามือนี่
โอ้แนมเบิ่งแล้วมีแต่ตัวงามๆเด้ปลาอยู่นี่นี่
เฮ้มีต้มงามบ่ติ
บ่งามจังไดแต่ละเช้านี่ก่อนสิไปเฮ็ดงานนี่กานิเย่มื้อละ4ซอง
กันนี่เยคลิปเนี่ยมาเดี๋ยวนี้
กานิเย่ เออ
โอ้ย
มันแม่นบ่ มันบ้านจอคอนกรีตอยู่บ่ยังมาโทรมาหาดิ บ่บ่ว่าซั่นก็เลยหมุนกลับ
แปดเทื่อยังสิจื้อเลย
ไอ้ก็ได้เอาตอนตั้งเครื่องกันนะ
เอาอยู่บ่เอาไปกี้อยู่บ่ โอ้ยง่ายง่ายมอง น้ำมันตื่นแล้ว
อันปั้มนี่ โอ้ปลาคอขึ้นแล้วคุณปลาคอขึ้นแล้ว
ยังมันจุบๆอยู่ โอ้ย คือดื้อ บักคือดื้อ
เอาขึ้นมาเบิ้ง
เฮ็ดอยู่บ่
เอา
สิได้บ่ได้ จับมือเดียวแล้วนะ
น่าได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่งแล้ว โอ้อีกแล้วครับพี่น้อง
คอครับพี่น้องครับปลาคอครับ
น่า
ได้อีกแล้วครับ
แล้วครับพี่น้อง
เก่งหน้ารุ่น3 นิ้วนั่นก็
เอา
ห่าเอ้ย
ปั๊บ
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไทย โอ้ปลาคออีกแล้วแน
งามๆครับงามๆค่รับ
ปลาคออีกแล้วสลาวุธดูดอย่างเดียว ไม่ยังมาเสียบกล้อง
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่ โอ้ยได้ชุดไม่เจ้าหั่นละชุดไอรอนแมนน่ะนะ
ยังสุดไอรอนแมนเนาะมัน
ชุดลงลุยปลาตัวเนาะ
แม่ครับสวัสดีครับ ครับโอ้นี่ แม่เฒ่าเสียบกล้องเลยครับเด้อพี่น้อง ห่วยพี่เส้นในที่
พี่เส้นแม่เฒ่า
แม่เฒ่ามาหา
บ่ผมโทรไปหาเพิ่น
มายามแม่เฒ่าลงเก็บ
บอก
โอ้
ปลา
เพิ่นว่าให้มา support แน่เรื่องปลาลงปลาแดกเพื่อปลามันหลายนะแต่ว่าพุ่นของดีลงล่ะ
ปลา โอ้กี่ปลาครับพี่น้อง กี่ปลาขางสาครับ เดี๋ยวละ จากหน้อยนี่เปลี่ยนสุดแล้วครับพี่น้องยังมากีกเสือกีกหยังกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสิลงไปงมแล้วครับพี่น้องครับ
สิบอกให้ฟังนะครับเด้อตั้งแต่กี้คันว่าสูบสาในช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่เป็นยามหนาวเนาะคือสาแต่พ่อแต่แม่เฮาแตะกี้มันสิมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลิกๆบัดที่นี่ ตอนสูบนั่น ตอนสูบนั่นเฮาก็สูบแล้วเฮาก็ดังไฟไปนำเฮาก็เก็บได้ปลามากี กินไปเรื่อยๆเฝ้าเครื่องไปเรื่อยๆมันสิม่วนมันสิได้ฟีลเพราะว่าเฮาจะสูบกลางคืนเพื่อให้มันได้เก็บตอนกลางเว็น
อายุครับ
มันจะ
น้ำเด้อครับข้อแห้ง
มันจะ คือมันจะได้บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง กีไปเรื่อยๆจ้ำแต่เกลือกับแจ่วไปก็แซ่บแล้ว มีบัก40แหน่จักหน่อย ซอยกันไป เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนั้นอยู่เทิงเฮือนน่ะตอน EP ใดฮึ EP ใด EP 2บ่ปลากินหัวยังไข่ตายแต่ว่าปลาตัวนี้แล่นทะเลทะลาไปไหนบ่เป็น ไม่เสียบปากตายเขารออีก บ่เบิ่งทาง
น้ำใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้องครับใกล้แล้วใกล้สิได้ลงจักบาทแล้วครับบาทนี้
ดีนะ
เหยียบยังวะ เหยียบคอ
โอ้โอ้ คือคักแท้บาดนี้เอ้าบาดนี้เอ้า เอ้ยเอ้ย อย่าเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย คักว่าบาด
เดี๋ยวให้น้ำมันลงไป
โอ้ มาแล้วพี่น้องเต็มที่ครับบัดนี้เอ้ย เอาเซฟกล้อง
จ้า
เป็นยังไงหมานอยู่บ่
บ่หมานยังไงสูบน้ำเบิดปานนี้
ว่าเจ้าเกือบบูดมานำกะ ไปที่ละสิหัวด่วนลงหนองสามทุกที่ตรงนั้นเราคง
คือปลาไส้เล่
กลมบ่ได้กับเมียบ่ติ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง ปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
อันเชฟกล้องบักรวยลายเอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยเชฟกล้อง โอ้
พี่น้องปลา
อีพ่ออีแม่
รวบรวมแล้วกะยังบ่ทันแล้วเด้อครับพี่น้อง ก็ได้บักรวยลายมานำครับปลาไหลครับ ปลาไหลหน้าบ้านเฮาครับกับปลาเข็งครับปลาหมอครับปลาหมอ มีแต่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับเบิ่งเอาโลดโอ้ยปลาเข็งหน้าบ้านเฮาครับ
ท่านเนี่ยเผาอยู่
อ้วนแม่งไหนอ้วน
อันนี้
โอ้คือกีปลาดีเลย โอ้ยแม่หยังน่ะน้ำอมฤตบ่เอา
เชฟแน็กเชฟแน็กเพิ่นตัว
องุ่นครับองุ่น
น้ำมัน
เสร็จแล้วแจวแจวอยู่บ่
น้ำ
แจวในถุงครับโอ้นี่ครับน้ำเสือแจว
โอ้คักหลาย
แจ่วบ้านๆครับหอมสด
โอ้แจ่วบ้านๆน้ำกินข้างสาครับพี่น้องครับ โอ้คือกีกตอนใหญ่แต่ท้าเอ้ย เอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเลิศเด้อยักษ์บ้านนี่ยักษ์ เว้ย
เบิ่งสิป้อนเซฟก้อง
คำโปโปเนี่ยคำโปโปเนี่ย
เบิ่งป้อนเซฟก้องนำ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยขมลำๆพี่น้อง
<laughs> แม่นหยังนอเสียบกล้องนี่
ใส่
ใส่ปลาคอ
ใส่ปลาคอบ่เว้ยอย่าไปกินอย่าไปกินมันจีหนาว มันจีหนาวจีหนาว
ตุ่มผ้าห่มกินอยู่นี่นะ
<laughs> ครับพี่น้องครับโอ้แจวครับ ทางแม่ยาแม่ยิงอยู่ข้างบนเพิ่นเฮ็ดมาสู่กินครับพี่น้อง โอ้ปลาเข็งกับตัวใหญ่ๆย่างที่ย่างย่างย่าง
ปลาเข็งปลาเข็ง
เทียมสูบพี่น้องเบิ่งนะครับ จังสีเลยพี่น้องข้างสาครับบรรยากาศ ให้พี่น้อง โอ้บรรยากาศดีพร้อมครับพี่น้องครับ เนื้อปลาก็หวานหวานครับพี่น้องครับ หวานดีหลาย
พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาไหลปลาไหลครับพี่น้อง
งึกงึกงึกเลย
โอ้ย
บอกหลายเทื่อเลยอ่ะ
เอาเข้าเรา
โอ้ยเมื่อยแห้ง รู้สึกว่าน้ำตาลต่ำหน่อยเขากินน้ำแดงกัน
น้ำตาลต่ำเนาะกินเฮโร่บอยเนาะ ร็อกโอ้ยเนาะ ดีดปิ้งเลยเนาะเป็นไงอ้วน แต่แซ่บอยู่บ่
มันปักมือมันปักมือก็เลยลงโทษท่านมันตอนนี้
โอ้
มือเปื่อนพี่น้องมือเปื่อน
คนปลาอีหลีตัวนี้
แบบคนปลา
บ่ขึ้นไปน้ำมันดอกมันสิ หลาย
ใช่เหรอเจ้า
มันหลายคนอยู่บ่อยู่เทิงล่ะ
นี่ละพี่น้อง มันปักมือมันปักมือมันทำลายร่างกาย
โอ้ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เนื้องามๆครับ ปลาเข็งบ้านเฮาครับปลาเข็งนา บนเนื้อหวานๆครับ
มันตายเบิด
กับแจ่วนัวๆจักหน่อยครับพี่น้อง
ถึงไปดัง
เด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องคุณเนาะ
เหมียวบ่
คอยใส่เกลือ
คักคักคัก ได้เซฟกล้อง เมื่อนี้เป็นยังไงผลงาน ไม่เห็นอย่างเลย
สั่นมาหอดสั่นหลังเลย ปลาดุกปัก
ปลาดุกปักมือสั่น
โอ้ย
ปลาดุกปักกับมือสั่นจังสิ
มีแห้งไหม
โอ้ครับพี่น้อง
ตัวนี้มันเดือด
โดนหน้ามีวะ
ถึงบักหอยครับพี่น้องครับบักหอยปลาไหลนะครับ แล้วกับปลาคอเพิ่นกำลังเลือกตัวตายตัวเป็นออกกำลังครับ หลายครับพี่น้องครับ ป่าธง อำเภอพิบูลเฮาครับหลายหลายครับพี่น้องอุดมสมบูรณ์หลายครับบ้านเสียบกล้องครับ
ซอยเศรษฐีว่าซั่น
ซอย <laughs> ซอยเศรษฐีเนาะแม่เนาะ
ซอยเศรษฐีตัว
ครับนี่ปลาดุกครับเพิ่นกำลังเลือกปลาออกครับพี่น้อง เป็นตาสะออนเพิ่นคือหยังนี่ครับ
ไผอยากมาอยู่มาโลดซอยเศรษฐีนี่
นั่นนะครับ
เมียพ่อเราบอกตัวละ
มันก็หลายแก้ว ไม่ใช่แตกหลายแก้ว
โอ้เป็นไตอุดมสมบูรณ์เนาะ
ตาย
พ่อไป
โอ้พี่น้องครับปิ้งปลาเข็งครับกับตำบักหุ่งครับแก้มไปก่อนครับพี่น้อง
น้องไปเล่นด้วยหน่อย
พี่เจอน้องมาเล่นด้วยนะ
เป็นไงเชฟ
ยิงเขาอยู่
นี่ของเขาอยู่ดิ โอ้ครับ มีน้ำยา ขนมจีนน้ำครับพี่น้องครับ โอ้ยอุดมสมบูรณ์
มาหาผมมีน้ำยาผมคนมีน้ำยา บอกหลายเทื่อแล้ว
นี่เป็นหมอ
ที่ต้มอย่างนี้
เหมือนเดิมต้มเย็น
ต้มเอี้ยนบ่ต้มปลาไหล โอ้ สูตรเชฟกล้องคือเก่าเนาะ
แม่น
พอเฮาต้มน้ำซุปแล้วนี่ก็ จังไดต่อเชฟ
มาเป็นตะศูนย์แท้เนาะครับพี่น้อง
เย็นมาลงเนาะ
เชฟกองมื้อนี้
เอียนมาลง บ่ โอ้ หลังจากที่ใส่
แนวสมมันใส่
เครื่องปรุงเครื่องหยังแล้วครับพี่น้องครับหอมหลายครับ โอ้ใส่ปลาเนาะเจ้าเนาะใส่ปลาคอใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
ทีเด็ด
โอ้ยมันคือย้อนนอบานเนี่ย
หย่อนจังไหนมันหย่อนจังสิวะ
ย้อนยักยักยัก
โอ้ยหยอดดี
ใจกันเลยเนาะ
โอ้ยหย่อนแห้งเลยว่ะเด้
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเลย
เดือดแล้วครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับ น้ำต้มเป็ดเฮาได้แล้วครับพี่น้องครับ
โอ้บ่ได้หรอกครับ
ขนมจีนน้ำยาน้ำครับมื้อนี้โอ้วานมาเอาบุญเนาะ อยู่บ้านเชฟกล้องเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มา อันถุงมาใช้ทำเนี่ย
ภาพนี้มันอาจจะโหดไปสำหรับ
ใช่เกียร์บ่ได้ ใช่เกียร์แต่พูดถึงเนี่ย
กินข้าวแล้วมา
คดนี่ก็คือเนี่ย
โอ้พี่น้องครับตำบักหุ่งน้ำครับโคกที่สองเลยเด้นี่
ให้ตำให้ตำให้ตำ
ฮะ
ให้ตำให้ตำ สู้เหมือนเต็มจอไปเลย
ครับ แม่บ้านครับแม่บ้านเพิ่นมาตำให้กินครับพี่น้องครับแซ่บหลายครับ ตำบักหุ่งครับ
เขาเห็นว่าไหเนาะ โอ้ย นี่ก็เน็ตเหมือนบ่
ย้อนครอบครัวเดียวกันบ่นี่
บ่
เอ้าก็แต่มันน่าจะนอนกอดกัน
ที่มานอนกอดกันอยู่นี่คือมัน
ครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันนอนกอดกันนี่นี่
โหเรื่องไหนมันกอดกันเอา
โอ้นั่นแหละน่ะ ขาคุยกันอยู่น่ะฮะ
เมื่อโอมีขาโอมีกอดกันแนวไหน
โอ้มันเอาหางไกลกันอยู่นี่มันไกลกันไปแล้วนี่
เขาต้องใส่คำว่าเกี่ยวกัน บอกหลาย บอกหลายเทื่อแล้ว
เว้าพื้นโทรศัพท์นี่มันเป็นจังได๋
แม่น Oppo มันบ่ค่อยดี มันอัปเดตบ่ค่อยได้
มันอัปเดตบ่ค่อยได้ติ
แม่น
เฮาจะไปอัปเดต มันไกล เดตมัน 45 โล เฮาอัพวาริน หรืออัพอำเภอเมือง มันจั่งใกล้
โอ้ เอาจั่งซั่น เอาจั่งซั่น
อัพวารินนี่ล่ะ เอาอัพวารินซะ
เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรคะ
หุ่นแม่บ้านแต่ละคนนี่
ว้าย
โอ้ พี่น้อง หอมหลายครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงเบิ่งแล้ว โอ้ คือเป็นแต่นัวคักแท้เนาะบ้านเนาะ
เอาโลดเจ้า
แบบแซ่บครับพี่น้องครับ เป็นหน้าตาแบบสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตักสู่พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้อีหลีกับเมนูเฮากะมีหลายนะครับ มื้อนี้ แต่ต่างมากินข้าวบ้านเซฟก้องนำกันครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ น่ะ ยกใส่น้ำนั่นนี่
ครับ
ตัวใหญ่ๆ น่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ไฮไลท์มันก็อยู่กับปลาไหลเฮานี่ล่ะนะครับ กะเมนูมื้อนี้กะมีหลายอย่างครับพี่น้องครับ
คนนั้นได้เป็นลูก
โอ้ ครับ หน้าตาสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ เบิ่งนำกันครับ ปลาไหลครับ ต้มปลาไหลนะครับ ต้มเอี่ยนบ้านเฮานี่แหละ แต่รสชาติมันสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็
ไม่เคยนอน
ปิ้งปลาเข็งนะครับ ปลาหมอนะครับ ปิ้งปลาเข็งครับ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ
ซีมเด้อ
ตำบักหุ่ง
อันนี้ผมซีมเนี่ย
ครับ กะฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่อำเภอพิบูลครับ บ้านเซฟก้องครับผม มีโอกาสพี่น้องกับมาเล่นทางอุบลราชธานีนำกันครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามนำในเด้อครับเด้อ ครับ
โอ้ย วันไผผมเห็น
จังใดกะ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่กดติดตามแล้วก็ให้กดแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันไปซะก่อนนะครับ EP หน้าจั่งพ้อกันครับ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ